วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ 4 หรือวันที่ 4 ใช่ไหม วันนี้วันที่ 4 เดือนสิงหาคม 2565 พระชลสิทธิ์ จิตฺตทนฺโต หรือพระเป้ ก็ได้ช่วยทาสีโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งก็โดนฝนโดนแดด ก็ผุไปตามกาลเวลา ได้เวลาซ่อมบำรุง ทาสีใหม่ อันนี้ก็ลงสีทองกับสีมุก สีทองกับสีมุกก็แลดูงามตา อันนี้ก็ทารอบสองแล้ว รอบหนึ่งทาไปแล้วก็เก็บทารอบสอง เพื่อเพิ่มความเข้มของสีขึ้นไปอีก อันนี้ก็เป็นการทา คือทานี้ก็ต้อง วิธีการใช้สีก็ใช้สีผสมสีเข้มข้น ไม่ใส่น้ำมันเยอะ เดี๋ยวจะไหลเยิ้ม เวลาการทาก็ต้องปราณีต เพราะว่าเนื้อที่มันคับแคบ ต้องใช้สมาธิสูง แล้วก็การจุ่มสีก็ไม่ควรที่จะจุ่มสีให้มาก เอาปลายแปรงจุ่มแค่นิดเดียวก็ค่อยแต้ม ค่อยแต้ม ค่อยทาไป ถ้างั้นก็จะไหล อันนี้เป็นเบื้องต้นของการทาสี ทาสีน้ำมัน ลงสีน้ำมัน แล้วก็ลงสีทอง ลงสีทอง สีน้ำมันก็ทาในส่วนที่เป็นไม้ ส่วนที่สองก็เคลือบอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นบริเวณโต๊ะหมู่บูชาของศาลาพ่อกล้วยแม่พองคิดการ ได้สร้างถวาย อนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพ คุณโยมแม่เต้า บำรุงกลาง โยมแม่ทองม้วนกลางนอก ได้ถวายโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็ได้ถวายสีสำหรับทาซ่อมบำรุงโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งก็ใช้มาหลายปี ก็ผุพัง สีเก่าก็หมดอายุ ก็ตาซ่อมใหม่ทำใหม่ก็แลดูแลดีขึ้น อนุโมทนาสาธุการบุญกับผู้ใจบุญกุศล แล้วก็พระชลสิทธิ์ จิตตทนโต ที่ได้มาร่วมทาสีในครั้งนี้ด้วย อนุโมทนาสาธุ